พูชา และประเทศเวียดนาม ภาคอีสานของไทยมีประชากรประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านคน ส่วนใหญ่เป็นคนไทยเชื้อสายลาว พูดภาษาอีสาน ภาคอีสาน ประเทศลาวมีประชากรประมาณ เจ็ดจุดห้า ล้านคน ส่วนใหญ่เป็นชาวลาว และพูดภาษาลาว จำนวนประชากรทั้งประเทศของประเทศลาวนั้น น้อยกว่าประชากรรวมของภาคอีสาน โดยมีอัตราส่วนประมาณ หนึ่งในสาม ของประชากรไทยในภาคอีสาน แต่เมื่อเทียบกันแล้ว อัตราการเกิดของประชากรในภาคอีสานนั้น ต่ำกว่าอัตราการเกิดของประชากรในประเทศลาว ในแง่เศรษฐกิจนั้น ภาคอีสานของไทย เป็นภูมิภาคที่มีเศรษฐกิจเติบโตอย่างรวดเร็ว
สบายดี สวัสดีครับ ทักทายพี่น้องสองฝั่งโขงที่ติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องณประเทศแคนาดาตอนนี้เวลาสี่โมงเย็นทางเมืองไทยเมืองลาวกันนะจะประมาณหกโมงเช้า ทักทายพี่น้องไทยลาวนำเด้อครับที่เขามาติดตามฝากกดแชร์กดไลค์คอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้องทางช่อง YouTube วิถีคนสองฝั่งโขงสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้พี่น้องประเด็นเรื่องไทยลาวพี่น้องสองฝั่งโขงเนี่ยโดยเฉพาะพี่น้องในภาคอีสาน เกี่ยวโยงผูกพันกันยังไงกับสปปลาวนะครับอันนี้นี่คือเป็นเรื่องเกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยอดีตเป็นหลายๆร้อยปีแล้วเนาะนะครับพี่น้องสองฝั่งโขงเนี่ยก่อนที่เราจะแบ่งแยกประเทศกัน นะครับสมัยก่อนฝั่งอีสานฝั่งลาวก็เหมือนเป็นเป็นประเทศเดียวกันมีภาษาชาติพันธุ์เดียวกันหมดทุกอย่าง นะครับอันนี้คือ เป็นมาแบบนี้มาหลายร้อยปีนะครับในยุคที่ฝรั่งเศสเนี่ยเข้ามา ล่าอาณานิคมนะครับก็มาแบ่ง ฝั่งนี้ก็เป็นสยามเป็นไทยฝั่งนู้นก็เป็นลาวแล้วก็ฝั่งนู้นก็เปลี่ยนระบอบการปกครองนะครับปฏิวัติยึดอำนาจเปลี่ยนเป็นระบอบคอมมิวนิสต์ไป นะครับทำให้พี่น้องในสองฝั่งโขงนี่ก็มีความคิดที่แตกต่างกันไปเพราะระบบการปกครองมันบีบบังคับไง นะครับตำราการเรียนการสอนมันก็ไม่เหมือนกันนะครับทีนี้ความคิดคนในฝั่งลาวปัจจุบันในฝั่งไทยภาคอีสานก็จะไม่เหมือนกันนะครับทีนี้ปัญหาในเมื่อว่ามันแยกประเทศกันเนาะมีสัญชาตินะครับมีสัญชาติต่างกันนะครับฝั่งนี้ก็เป็นไทยฝั่งนั้นก็เป็นลาวเป็นคอมมิวนิสต์ลาวเป็นประชาธิปไตยเป็นสยามเป็นไทยไปเอาฝั่งอีสานความคิดคนรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่นะครับมันก็แตกต่างกันไป นะครับเราจะสังเกตนะครับเวลาที่มีปัญหาเนาะครับเนาะ ในอ่า สองฝั่งโขงนะครับเรื่องอ่า เรื่องราวต่างๆนะครับดราม่าอะไรกันประมาณนี้นะครับ ก็จะเกี่ยวโยงกันไปเรื่องในอดีต นะครับ อ่า ถ้าเถียงกันไปเถียงกันมานะครับฝั่งอีสานเนี่ยก็คิดว่าตัวเองเป็นคนไทยแล้วเนาะนะครับอ่าเป็นชาติพันธุ์ไทยเป็นคนไทยอ่านะครับ ก็ไม่ยอมรับนะครับไม่ได้ยอมรับว่าตัวเองเป็นเป็นเป็นลาว อ่า นะครับแต่ว่าในส่วนคนในสปป.ลาวนะครับหรือว่าพี่น้องคนลาวในประเทศลาว เขาก็ยังมองในอดีตนะครับโดยเฉพาะคนรุ่นเก่าๆรุ่น ห้าหกสิบ อัพขึ้นเขาก็ยังมองเหมือนเดิมว่าอีสานทั้งหมด นะครับสิบเก้าจังหวัดอ่าเป็นสปป.ลาวอ่าเป็นคนลาวในอดีตอ่านะครับ มันก็เลยทำให้มีการโต้เถียงกันเกิดการไม่ยอมรับกันขึ้นมานะครับแต่ในอดีตนี่คือสำหรับผมเองผมก็ยอมรับนะว่าอ่ะในสมัยอดีตนะครับหลายร้อยปีเอายกง่ายๆนะครับ เรานะครับอีสานลาวเมื่อก่อนก็มีความผูกพันก็คือเหมือนเป็นเครือญาติเดียวกัน หลังจากนั้นมาเราก็ห่างเหินกันเพราะระบอบการปกครอง อ่านะครับตอนนี้นะครับในภาคอีสานมีประชากรประมาณเกือบยี่สิบสองล้านคน ลาวมีหก หก เจ็ดล้านคนหรือว่าประมาณสักเจ็ดล้านเศษๆนะครับโดยประมาณ นะครับทีนี้คือระบบเศรษฐกิจมันก็ต่างกัน เพราะระบบการปกครองนี่แหละครับมันทำให้การพัฒนามันไม่เท่าเทียมกัน นะครับมันเกี่ยวข้องนะครับว่าระบบการปกครองเนี่ยถ้าผู้นำถ้าผู้บริหารดีนะครับเอาเราเราเราย้อนไปนะครับพี่น้องย้อนไปดูนะครับพี่น้องในเขตภาคอีสานย้อนไปเมื่อหลายสิบปีก่อนนะครับไม่ได้พัฒนาไม่ได้เจริญเท่านี้นะ นะครับอันนี้คือขึ้นอยู่กับระบอบการปกครองไง นะครับฝ่ายบริหารดี ก็เลยทำให้ทุกอย่างมันก็เลยพัฒนาแบบก้าวกระโดดนะครับอีสานไม่ได้ติดกับทะเลนะอีสานไม่มีชายแดนติดกับ ไม่มีพรมแดนติดกับทะเลนะครับ อ่านอกจากทางภาคใต้ของประเทศไทย อ่านะครับมันก็เลยทำให้ผลงานเนี่ยมันขึ้นอยู่กับรัฐบาล นะครับสิ่งที่ผมวิจารณ์และโจมตีรัฐบาลนี่คือ ลาวประเทศลาวรัฐมนตรีนายกลาวผู้นำลาวไม่ต้องแอบอ้างไม่ต้องแบบ มีข้ออ้างหรอกว่าลาวไม่มีทางออกทางทะเลเลยไม่พัฒนาเลยเลยไม่เจริญนะครับหลายประเทศในโลกนี้นะครับไม่มีทางออกสู่ทะเลเขาก็พัฒนาเขาก็เจริญมีเยอะ นะครับ มันขึ้นอยู่กับว่ารัฐบาลในประเทศนี้ใส่ใจเอาประชาชนมากน้อยแค่ไหนเห็นใจประชาชนมากน้อยแค่ไหนนะครับ นะครับทีนี้เกี่ยวโยงมาอีกนะครับว่า คนลาวรุ่นเก่าๆนะครับใน ไม่ว่าจะต่างประเทศหรือนะครับในประเทศลาวก็แล้วแต่นะครับและคนรุ่นใหม่จำนวนหนึ่งก็ยังคิดเหมือนเดิม นะครับอันนี้คืออยากจะฝากฝากถึงว่าพี่น้องคนในภาคภาคอีสานนะครับโดยเฉพาะคนอีสานนะนะครับ คือ ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าคือคนในประเทศลาวเขาคิดแบบนั้นเกิน เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเขายังไม่มีการแบบว่า เขายังเออคือต่อ ตามกฎหมายเอาง่ายๆครับมีบัตรประชาชนไทยทุกอย่างนะครับแต่ความคิดเขาก็ยังไม่เคยคิดว่าคนอีสานเนี่ยคือคนไทยเข้าใจไหมครับเป็นกลุ่มพวกลาวหลงนะครับเราจะสังเกตนะครับย้อนไปนะครับถ้าพูดถึงเรื่องการเมืองในลาวเนาะอันนี้คือเฉพาะเรื่องการเมืองเรื่องชนชั้นปกครองในลาวนะหมายถึงพวกผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ได้เกี่ยวกับประชาชนคนลาวนะคือประชาชนคนลาวธรรมดาคนรุ่นใหม่ทั่วๆไปเนี่ยบางทีเขาไม่ได้สนใจหรอกครับ อ่าเด็กรุ่นใหม่ทุกวันนี้เขาไม่ได้ค่อยสนใจประวัติศาสตร์ด้วยซ้ำ นะครับเขาเล่นค้นหาตั้งแต่เรื่องอื่นมากกว่านะครับอัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องอื่นนะครับนอกจากคนที่จะสนใจการเมืองจริงๆ ถึงจะใส่ใจปัญหาเรื่องนี้และหยิบยกขึ้นมาพูด อ่านะครับ อย่างเช่นนะครับเวลาทะเลาะกันเนาะ เวลาพูดถึงคนอีสานถ้าคนอีสานแบบว่าคุณคุณสังเกตนะ เวลาคนลาวพูดภาษาไทย จะโดนพวกกลุ่มคนลาวพวกหัวอนุรักษ์นิยมบางกลุ่มจะบอกว่าคนนี้ลืมลืมชาติคนนี้ขายชาตินะครับนั่นมันเป็นคำที่เปรียบเปยใส่คนอีสานไง นะครับเปรียบเปยใส่คนอีสานว่าคนอีสานนี้พวกลาวหลง พวกลาวหลงทำไมเขาถึงเรียกว่าลาวลาวหลงในคำของพวกคอมมิวนิสต์ลาวนะพวกลาวหลงก็คือจะเป็นลาวก็ไม่ได้จะเป็นไทยก็ไม่ได้ นะครับไม่มีภาษาเป็นของตัวเองภาษาที่ใช้อยู่ทุกวันนี้ก็เป็นภาษาลาวอันนี้คือความคิดของพวกคอมมิวนิสต์ลาวนะ นะครับเพราะไม่มีภาษาอีสานอยู่จริงนี่คือการที่เขาไม่ยอมรับไง นะครับว่าอีสานไม่มีภาษาเป็นของตัวเอง นะครับ ถ้ายิ่งไปดูในข่าว นะครับรุ่นเก่าๆของภาษาลาวเนาะนะครับสมัยก่อนนะ เขายิ่งบอกว่าอีสานเนี่ย นะครับสยามทำไมเขาเรียกภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ทำไมเขาไม่เรียกภาคอีสานเป็นภาคใดภาคหนึ่งเรียกเป็นภาคอีสานเพราะให้รู้ว่าอีสานคือส่วนหนึ่งของสยาม เมื่อหลายร้อยปีแล้ว นะครับอันนี้คือเป็นการนำเสนอเอาเดี๋ยววันหน้าผมจะเอาเอาคลิปนะครับเสียงเป็นภาษาลาว มาให้ฟังนะครับอันนี้คือความคิดแบบนี้เขาไม่เคยเปลี่ยนความคิดเขาไง นะครับ แต่เวลาทุกวันนี้อีสานพัฒนาเจริญนะครับทุกคนก็ได้รับการยอมรับ นะครับไม่ว่าด้านการศึกษาด้านการพัฒนานั่นนี่นะครับทุกอย่างก็ดีหมดเลย นะครับถ้าเปรียบเทียบก็คืออีสานทุกวันนี้เปรียบเสมือนเป็นเมืองหลวง นะครับเป็นเมืองหลวง นะครับ ของลาวซะด้วยซ้ำนะครับในความคิดผมนะเปรียบเสมือนเมืองหลวงของลาวด้วยด้วยซ้ำนะครับเป็นภาษาวัฒนธรรมเดียวกันชาติพันธุ์เดียวกันในอดีต แต่ความเจริญมันมาอยู่ที่ขอนแก่นแล้วนะ นะครับมันไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับสมัยพระราชอาณาจักรลาวสมัยก่อนสมัยที่เราปกครองก่อนที่พวกคอมมิวนิสต์จะเข้ามานะสมัยก่อนนะครับอุดรขอนแก่นอุบลนะครับเทียบชั้นเปรียบเทียบนะครับเทียบชั้นไม่ได้ นะครับไม่เจริญเท่า เวียงจันทร์ไม่เจริญเท่าจำปาสักไม่เจริญเท่าปากเซนะครับอุบลอุดรอำนาจเจริญนะครับไม่ได้ใกล้เคียงกันเลย นะครับผ่านมานะครับยุคคอมมิวนิสต์บริหารประเทศเป็นยังไงครับ กลายเป็นจุดศูนย์กลางนะครับเมืองหลวงที่ได้รับ การยอมรับแล้วก็เจริญแบบก้าวกระโดดก็คือในเขตภาคอีสาน นะครับเราจะสังเกตนะครับเวลาทุกวันนี้เราก็จะเห็นนะครับพี่น้องคนลาว ในประเทศลาวไม่ว่าจะในเวียงจันทร์ในฝั่งลาวนะครับช่วง ช่วงเทศกาลแหล่งเปิดท่องเที่ยวนะครับเวลามีเงินมีทองนะครับก็อยากมาช้อปปิ้งที่ฝั่งไทย นะครับอันนี้คือมันแสดงเห็นด้วยความเจริญไง นะครับมันห่างกัน นะครับมันไม่แปลกหรอกครับว่าทำไม ในยุคปัจจุบันนี้ การที่จะยอมรับว่าเป็นลาวเป็นลาวเนี่ย มันก็ถูกปฏิเสธกับ หลายๆคนนะครับโดยเฉพาะคนคนคนไทยเชื้อสายลาวในเขตภาคอีสานจำจำจำนวนเอาง่ายคือยี่สิบกว่าล้านคน นะครับก็ไม่อยากยอมรับในชาติพันธุ์ของของตัวเอง มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับทุกคนก็มีมีสิทธิ์เนาะถ้าถ้าถ้าพูดถึงเรื่องกฎหมายนะครับทางกฎหมายก็มีบัตรแล้วนะมีประชาบัตรประชาชนไทยทุกคนทุกคนก็อยู่ภายใต้พระโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกคนก็เป็นคนสัญชาติไทยหมดแล้ว นะครับแล้วอีกอย่างนะครับระบบการปกครองแบบแบบนี้เราก็เห็นมันคือมันก็ชัดเจนอยู่แล้วระบอบการปกครองมันก็ไม่ไม่ไม่เหมือนกันทุกคนที่หนีจากลาวมาทุกคนที่หนีจากฝั่งลาวมาก็หนีจากคอมมิวนิสต์ลาวมาทุกคนเกลียดพวกคอมมิวนิสต์ทุกคนถึงข้ามมาอยู่ฝั่งไทยกันถูกต้องไหมครับในเมื่อเรามาอยู่ในเขตภาคอีสานนะครับเจริญรุ่งเรืองและพัฒนาขนาดนี้นะครับและจะบอกว่าเราเป็นลาวอย่างเงี้ย มันก็ไม่ยอมรับ ถูกต้องไหมครับเพราะเราไม่ชอบระบอบคอมมิวนิสต์ นะฮะ นี่คือข้อที่มันแตกต่างนะครับเราคิดดูนะครับว่าคิดดูว่าคนดังในประเทศไทยหรือจะเป็นเอาง่ายคือยกตัวอย่างง่ายๆนะครับดาราซูเปอร์สตาร์คนดังในประเทศไทยหมายถึงคนที่มีเชื้อสายอีสานเชื้อสายลาวนะครับ คนอีสานอุดรอุบลอุดรขอนแก่นนี่แหละครับเป็นดาราไทยทุกวันนี้ บางทีก็ยังหลุดนะ หลุด เมื่อก่อนนะหลุดบ่อยอ่าถูกต้องไหมหลุดหมายว่าเออพูดภาษาลาวนี่แหละนะครับอ่าหลังๆมานี้ก็พยายามที่จะบอกว่าเออไม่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 ใช่ภาษาลาวนะเป็นภาษาอีสานนะครับก็พยายามที่จะ อ่าเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นว่าอีสานก็คืออีสานยิ่งใหญ่ ก็พยายามที่จะแดงพี่ก็ก็พยายามที่จะพยายามที่จะแสดงให้เห็นว่าอีสานนี่ก็คือมีตัวตนน่ะ <laughs> คุณนึกออกไหมครับอีสานคือมีตัวตนมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว นะครับถึงจะเคยอยู่ร่วมกับลาวในสมัยก่อนที่ฝรั่งเศสจะมาอีสานก็คืออีสานอ่ะ คุณเข้าใจไหมครับก็พยายามให้เข้าใจนะตรงนี้มากขึ้นเข้าใจไหมฮะแต่ในความเป็นจริงของสำหรับคนที่อยู่ในลาวอีสานไม่มีภาษาเป็นของตัวเอง นะครับไม่มีคำว่าภาคไม่มีคำอธิบายใดๆเลยไม่มีตัวตนเลย อันนี้คือในมุมมองของคนรุ่นเก่าๆนะครับในสปป.ลาวแม้กระทั่งทุกวันนี้ จำนวนมาก เพราะเพราะไอเพราะไอเพราะฉะนั้นคืออย่างที่ผมพูดแหละว่าการนำเสนอวิถีคนสองฝั่งโขงหรือนำเสนอเรื่องไทยลาวไทยลาวนี่คือคุยยังไงก็ไม่หมด นะครับมันขึ้นอยู่กับว่าคนน่ะ นะครับจิตสำนึกของคนมันจะอยู่แบบไหน มันจะยอมรับตัวเองมาจากไหนนะครับแต่ผมก็ยังยืนยันนะครับว่าปู่ย่าตายายในเขตภาคภาคอีสานนะครับอ่าเรียกมาเลยครับในสิบคนเนี่ย นะครับแปดคนอย่างต่ำเนี่ยต้องยอมรับว่าตัวเองคือชาติพันธุ์ลาวในอดีต แต่ทุกวันนี้เราไม่ใช่ลาวครับเราเป็นไทยคุณรู้ไหมครับเราไม่ใช่ลาวแล้วนะนะครับเพราะเรามาอยู่นี่อยู่ในประเทศไทยนะครับในเขตภาคอีสานเราอยู่ดีกินดีมีระบบการศึกษาที่ดีกว่าทุกคนก็ต้องยอมรับในแบบนี้ นะครับ มันไม่มันมันทุกทุกคนทุก ทุกทุกอย่างเนาะมันสมเหตุสมผล ถูกต้องไหมครับทุกอย่างมันมีข้อมูลทุกอย่างมันมี เรื่องราว ในอดีตมาไม่งั้นพี่น้องสองฝั่งโขงนะครับมันมีประเทศไหนครับในโลกนี้ที่ เป็นสองเป็นสองประเทศ แต่สื่อสารกันโดยที่ไม่ต้องแปลภาษานะครับมันก็ต้องมีที่มาที่ไปของมัน อ่าถูกต้องไหมในเมื่อเรามาเถียงกันว่าอีสานเคยเป็นลาวลาวเคยเป็นอีอีสานนะครับ คือทุกคนผมมองนะลาวก็บอกว่าอีสานเคยเป็นลาวก็ไม่ผิดครับ อีสานบอกว่า อีสานบอกว่าลาวทั้งหมดเคยเป็นไทยก็ไม่ผิดก็เราอยู่ด้วยกันเนี่ย นะครับพอเราแบ่งกันทุกคนก็อยากอ้างสิทธิ์ไง เมื่อก่อนมึงก็เคยอยู่กับกูนี่มึงกูก็เคยอยู่กูเคยเคยกูเคยอยู่กับมึงอะไรประมาณนี้ ก็เลยเถียงกันไปเถียงกันมา แต่ผมชื่นชมนะครับว่าการพัฒนานี่คือเป็นสิ่งที่สำคัญการเข้าถึงการศึกษานี่เป็นสิ่งที่สำคัญ เห็นไหมครับการที่มีสิทธิ์มีเสียงนี่คือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆทำให้คนอีสานสามารถขับเคลื่อนหลายๆอย่างจากในอดีตจนมาถึงปัจจุบันนี่คือก้าวกระโดดมากๆเลย นะฮะสามารถเท่าเทียมกับคนในกรุงเทพมากขึ้น นะครับอันอันนี้นี่คือพูดถึงสิทธิคนอีสานนะสิทธิคนในเขตภาคอีสานเฉพาะเลยนะ นะครับไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ ประมาทไม่ได้ นะครับไม่ว่าจะรูปร่างหน้าตาทุกอย่างคือมีการพัฒนาขึ้นระบบการศึกษาดีทุกอย่าง นะฮะแม้กระทั่งพี่น้องคนลาวในต่างประเทศเนี่ยนะครับ คนลาวที่อพยพเนาะมาอยู่ในต่างประเทศในอเมริกาฝรั่งอยู่มาทุกคนบางที อ่าบางคนก็ ไม่กลับไปเมืองลาวอ่าถูกต้องไหมครับ เพราะว่ากลุ่มอพยพไงกลุ่มที่ลี้ภัยอพยพตอนที่ลาวปฏิวัติยึดอำนาจเปลี่ยนแปลงการปกครอง ทุกคนบางทีคิดถึงเมืองลาวเขาไม่กลับไปลาวส่วนหนึ่งก็มี ก็กลับไปเที่ยวในอุดรขอนแก่นไปมีเมียอุบลอุดรหนองคายนะครับทำธุรกิจในเขตภาคอีสานเพราะ มันเป็นกลุ่มคนที่มีพลเมืองเยอะ นะครับทำธุรกิจอะไรก็ดีหมดทุกอย่าง ถูกต้องไหมครับสังเกตไหมครับประเทศไทย ทำธุรกิจอะไรก็มีคนซื้อคนขายคนมันมีรวมกันทั้งไทยทั้งอีสานทั้งอะไรรวมกัน เจ็ดแปดสิบ ล้านคนทำอะไรก็ดีไปหมด นะครับ แล้วเศรษฐกิจมันก็ดี แหล่งท่องเที่ยวถนนหนทางมันสะดวกสบายทุกคนก็อยากไปลงทุน นะครับ ในสปป.ลาวมีประชากร หกเจ็ด ล้านคนแถมถนนหนทางยังไม่พัฒนายังไม่เจริญหลายๆอย่างเห็นไหมครับคนลาวแม้กระทั่งคนลาวที่ทำงานที่ประเทศไทย อ่าได้เงินจากประเทศไทยมาทำงาน เจ็ดแปด ปีได้เงิน สองสาม แสนบาทอยากไปลงทุนที่ลาวทำนู่นทำนี่สุดท้ายก็เจ๊ง ก็ไปไม่รอด เพราะคนกำลังซื้อมันไม่ดีเท่ากับฝั่งไทยไงรู้ไหมครับ นะครับเงินเดือนในสปป.ลาวมันก็ถูก ค่าครองชีพมันก็แพง นะครับหลายคนนะครับล้มเลิกปิดกิจการก็มาทำงานที่กลับมาทำงานที่ประเทศไทยเหมือนเดิม ก็ยังไม่ก็คือมันขึ้นอยู่กับรัฐบาลว่ารัฐบาลในลาวมันไม่ได้ผลักดัน มันไม่ได้ส่งเสริม แบบจริงจังนะครับ ก็ผมยังพูดย้ำตลอดว่านักนักการเมืองในลาวไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ฝ่ายบริหารฝ่ายผู้มีอำนาจในลาวล้วนแต่นักปฏิวัติทั้งนั้น นะครับถ้าเปรียบเทียบกลุ่มปฏิวัติหมดเลยไม่ได้ว่าคนที่จบฝ่ายบริหารมาจะได้มารู้เรื่องการเมืองการเมืองเรื่องเศรษฐกิจจบจากนักปฏิวัติหมดเลย นะครับประเทศลาวมันก็เลยยังอยู่ที่เรายังมีเอาง่ายๆครับประเทศลาวยังมีผู้นำที่มาจากกลุ่มปฏิวัติ เรายังไม่ได้มีผู้นำที่มาจากการเลือกตั้งแบบเสรีเอาแบบความคิดเห็นของประชาชนในสปป.ลาวว่าเขาต้องการแบบไหนต้องการให้สังคมลาวเป็นแบบไหนนะครับเขาไม่ได้เอาเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนคนในประเทศขับเคลื่อนประเทศไงนึกออกไหมนะครับเขาก็เอาแต่แบบว่าเอาผู้หลักผู้ใหญ่ในกลุ่มเดิมๆเดิมๆนะครับเขาคิดว่าประชาชนไม่ไม่ไม่มีสิทธิ์พูดอยู่แล้วนี่ประชาชนก็ไม่กล้าแสดงความคิดเห็นทางด้านการเมืองอยู่แล้วนี่เขา รัฐบาลลาวเขาไม่ได้ตกใจว่าประชาชนที่จะมาโค่นล้มอะไรเขาไม่มีสิทธิ์ไม่กล้า หนึ่งคนลาวเราไม่กล้าอยู่แล้วพื้นฐานคนลาวเป็นคนที่ไม่กล้า ไม่กล้าออกมาแสดงความคิดเห็นใดๆไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น นะครับเพราะตั้งแต่ สี่ห้าสิบ ปีเราไม่เคยมีแบบ ต่อต้านรัฐบาลเหมือนพวกพม่า เหมือนเขมรนะครับเรายังน้อย เพราะฉะนั้นคือคนที่อยู่ในลาวไม่ได้ก็ออกนอกประเทศไป นะครับไปอยู่ไทยไปอยู่ภาคอีสานไปอยู่ต่างประเทศก็ไปคนที่อยู่ได้ก็อยู่ไป นะครับทุกวันนี้มันเลยทำให้คน คนลาวที่มีความเป็นลาวจริงๆมันก็เลยหลั่งไหลออกนอกประเทศกันไปอยู่ต่างประเทศหมด เหลือคนลาวรุ่นใหม่ๆก็ลูกผสมนะครับผสมเวียดนามผสมจีนกันมันก็เลยมีความคิด แตกต่างจากในอดีตกันนะฮะทุกวันนี้ ก็ทุกวันนี้ความความสัมพันธ์ไทยลาวนะครับพี่น้องสองฝั่งโขงเนี่ย ยังดีนะครับที่มีปู่ย่าตาทวดในเขตภาคอีสานนี่ยังพอได้เล่าให้กับคนรุ่นใหม่ในเขตภาคอีสานนี่ฟังว่าเราคือพี่น้องกัน ถ้า ถ้าคนกลุ่มนี้นะหมายถึงกลุ่มรุ่นปู่ย่าตายายเสียหมดในภาคอีสานนะครับผมไม่รู้นะครับว่าคนรุ่นใหม่ในภาคอีสานเนี่ยคือจะคิดยังไงกับลาว ถูกต้องไหมครับถ้ายังเสพสื่อว่าอีสานก็คืออีสานลาวก็คือลาวเราไม่ได้มีความผูกพันกันนั่นนั่นนี่นะครับในอนาคตเราก็จะห่างกันไปเรื่อยๆนะครับห่างกันไปเรื่อยๆเหมือนเกาหลีใต้กับเกาหลีเหนือนึกไหมครับ เป็นคนในภาษาเดียวกัน ภาษาวัฒนธรรมเดียวกันสื่อสารกันอยู่ด้วยกัน จู่ๆนะครับเป็นเพราะผู้นำประเทศมีความคิดฟักใฝ่ในระบอบคอมมิวนิสต์ผู้นำอีกฝั่งนี้อยู่ในระบอบเสรีก็เลยต้องเอาประชาชนนี่แยกกัน นะครับในเมื่อแยกกันได้แล้วนะครับฝั่งเกาหลีใต้ก็สอนในระบอบประชาธิปไตยระบอบเสรีมันดีฝั่งเกาหลีเหนือก็คอมมิวนิสต์คือสุดยอดแล้วนะครับต้องฟังผู้นำอย่างเดียวนะครับประชาชนไม่ต้องออกมาวิพากษ์วิจารณ์การเมืองไม่ต้องมาตั้งกลุ่มม็อบประท้วงประท้วงวุ่นวายสร้างความเสียหายให้บ้านเมืองไม่สงบนะครับก็คือแต่สิ่งที่ได้ประโยชน์คือใครรู้ไหมผู้นำนะครับก็ก็เหมือนลาวเห็นก็เหมือนลาวคุณคุณสังเกตไหม ใครที่ได้ประโยชน์ทุกวันนี้การที่บริหารแบบคอมมิวนิสต์แบบนี้คนที่ได้ประโยชน์คือรัฐบาลลาว ก็อยู่ได้อยู่ในอำนาจสบายๆไม่ได้มีประชาชนไหนออกมาประท้วงมาถือป้ายเนี่ย นะครับบ้านเมืองจะล่มจมแค่ไหนเศรษฐกิจแย่เงินเฟ้อแค่ไหนไม่ได้สนใจเนี่ย นะครับไม่มีใครกล้าพูดไง นะครับ โอเคครับพี่น้องเอาสำนีเนาะพี่น้องครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้องสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆที่สำคัญพี่น้องครับอย่าลืมไปติดตามเพจนำนะครับสวัสดีครับสำบายดี